เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
ปฏิทินหอหลวง สองศูนย์สองสอง
ในวาระขึ้นปีใหม่ หกสิบห้า เป็นปีเสือเสือก็มามาจากไหน เสือลูกเสกออกทีวีเกิดอะไร พี่หนุ่มเชิญแถลงไขใครด่ากัน คุณแม่การด่าแฟนเสือน่าเบื่อมาก โหนกระสวยยอดกระชากเกิดพลิกผัน งานเข้าหนุ่มคนแอบแซะใยไม่ยัน ยุให้ลูกด่าแม่ผ่านจอทีวี นั่นไงมึงไอ้กองเชียร์ละเหี่ยจิต สนามมวยแม่งก็ปิดมีแต่ผี อดดูมวยมาดูหนุ่มผิดวิธี เรื่องครอบครัวอย่าไปชี้ไปนำทาง พี่หนุ่มเองเป็นเหมือนคนแยกนักชก คนต่อยกันเลือดไหลหกหนุ่มขัดขวาง ไม่ใช่กิจกระโดดเตะต่อยเสยคาง กรรมการต้องอยู่ห่างไม่สร้างเวร เรื่องแม่ลูกคลุกวงในลูกโกรธแม่ หรือว่าแม่นิสัยแย่โอตาเถน คืองี้นะกูตกข่าวเพราะตอนเย็น กูเกาะติดแม่หัวเหม็นแบบจริงจัง นรินทร์รัตน์มันฆ่าลูกมันตีลูก กูแต่งกลอนไม่สนุกด่าผีสาง หันกลับมาเห็นพี่หนุ่มนั่งเท้าคาง เกิดอะไรคนโฉงฉางถักถางใคร หลายคนบ่นยายลำเอียงไม่ซัดหอก พี่หนุ่มเลยออกมาบอกคลายสงสัย มึงฟังเองกลอนตอนนี้เตลิดไกล แต่งเพื่อบอกปฏิทินใหม่เพิ่งได้มา โอ้หม่อมแม่โอ้หม่อมดิวแต้งแต้งกิ้ว เก่งกล้ามากแม่หม่อมดิวช่างสรรหา ทัพพีจะร่วงภาพสวยมากราวดารา จะแขวนรูปกับข้างฝาหาตะปู ค้อนอยู่ไหนหาไม่เจอไปหยิบสาก ตอกโป๊กโป๊กแม่งโคตรยากแถมหนวกหู เพื่อนบ้านด่าตอกหาพ่อหาแมวปู กูด่ากลับนี่ห้องกู ไม่สนใจ จากนี้ไปไม่ต้องขอรอคนแจก ปฏิทินรูปแปลกๆมาจากไหน รูปดารารูปชาววังเขาคือใคร สลิมบอกกราบเข้าไปไว้หัวเตียง ส่วนสามกลีบดอกลำดวนก็สวนกลับ ฉีกรูปออกเผาซะยับตะโกนเถียง ไม่ต้องแจกดูมือถือยามมองเมียง แถมช่องสามยังจัดเลี้ยงแจกทุกปี ปู่แอดงงแจกที่ไหนมึงต้องซื้อ จริงหรือปู่หนูซื่อบื้อรีบวิ่งหนี มั่วอีกแล้วกลอนกากกากเพชรดีกรี ส่วนคนฟังสติดี แค่ครึ่งเดียว ถึงได้หลงมาฟังช่องกลอนกะล่อน หม่อมดิวเองก็คอยสอนให้แลเหลียว ชนกลุ่มน้อยที่ปากหมามาปีนเกลียว ด่าหม่อมดิวให้ห่อเหี่ยวแห้งหัวใจ แต่หม่อมดิวก็ตอบกลับนั่งพับเพียบ น้ำเสียงแม่เย็นเยียบแม่รับไหว ยิ้มรับคำตำหนิตนตอบกลับไป หัดมองโลกให้สดใสทุกๆวัน น้อมกราบตีนเสด็จแม่ผู้เลอค่า ที่ไหนมีแมววิลาต้องขยัน หามีโอมาจัดเสิร์ฟพุธถึงจันทร์ แมวจะอ้วนขาจะตันแสนล้านลา ลูกคนนี้จะขอใช้ปฏิทิน แขวนข้างฝาฟินแสนฟินแสนสุขา สุขาคือห้องส้วมน้อยใช้บอกลา ก้อนอุจจิที่ค้างคาต้องลาไกล เขาถึงเรียกว่าสุขาหรือสุขี สุขารูนะสมศรีเคยฟังไหม ทิศสมปองสุขารังดังเกินใคร ปล่อยซิงเกิลบทเพลงใหม่ในต้นเดือน กลอนตอนนี้ว่าด้วยเรื่องคาเลนด้า ดาวน์โหลดฟรีนะคุณขาหาใครเหมือน หน้าหม่อมดิวคล้ายใครนะใช่ไส้เดือน ใช่กระสือใช่ไส้เลื่อนสะเทือนพุง สองพศออกรายการคุยแซบโชว์ ทั้งร้องเต้นพี่คนโตเป็นดาวรุ่ง เพลงสมปองเน้นท่าเต้นสนั่นกรุง ศรีสุวรรณก็น่ายุ่งมุ่งต่อยตี พอโดนท้าบอกวันพระไม่โต้ตอบ อ้าวบักสีเสือกนั่งหอบนะบักสี ไม่แน่จริงเป็นผู้หญิงท่าจะดี ใส่กระโปรงนะบักสีศรีสุวรรณ โพสต์บอกเองว่าอยากโดนทิศเตะปาก พอเขานัดเสือกคันกลากเสือกปากหวาน อ้างคำพระหาพระแสงเสือกปิดงาน อย่าหอนบ่อยคนรำคาญเขาต่อยจริง
จบตอนปฏิทินหอหลวง สองศูนย์สองสอง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี